และนี่คือสุสานจักรยานที่กูทำไว้ มาดู พี่น้อง ยกมารวมตรงกลางนี้
เอามารวมตรงกลาง
พี่ไปยกตรงนั้นมาเดี๋ยวผมไปยกหน้าบ้านมา
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
นี่คิดบัญชีใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ใช่ ทนเลยนะ800 800 800
โคตรพ่อโคตรแม่มึง ยิ้มไปตัดเลย
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่อะไร
BO YOSHI channel
วันนี้ส่งท้ายปีแล้วพี่ ผมจะมาทำคลิปรวบรวมจักรยานที่ความบรรลัยของผมใน EP นี้
ผมจะพาชม
ส่งท้ายปีผมจะพาทุกคนพาชมและพาทุกคนระลึกถึงว่ากูทำอะไรไปบ้างคันนี้อยู่ในคลิปไหนคันนั้นอยู่ในคลิปไหนมันคือซีรีส์ของผมที่กันออกมา
พาทัวร์
แสดงว่า EP นี้ได้ตั้งชื่อใช่ไหม
อะไร
ชื่อว่า
ทำไปทำไม
ถูกต้อง
เอามารวมด้วยนะแล้วเรามาดูผมประกอบการแล้วเดี๋ยวเราพาพ่อมาดู
<laughs> ได้
ทุกอย่างเนี่ยเป็นจักรยานพ่อหมด
เดี๋ยว มึงคงไม่เอาทุกคันมารวมร่างกันนะ
จะบ้าหรือไงบ้าเหรอไม่ใช่กระบวนการเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ได้ปะ
ทั่วทั้งโลกาข้าคือผู้ยิ่งใหญ่
พี่โบกับพี่ยิ้มพี่น้องขอรวบรวมพาทุกคนไปดูเลยว่าซากจักรยานเนี่ยโอ้โหมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่
มา
<laughs>
พบกับซากจักรยานคันแรก อันนี้ทุกคนเดามาสิว่ามันคือ
อยู่ในคลิปไหน
คลิปไหน นี่ก็คือ
อันนี้ก็คือคันนี้
จักรยานมอเตอร์ไซค์ และนี่ก็คือจักรยานเครื่องมอเตอร์ไซค์ของไอ้บรรเจิด
Imagine I hallucinate and levitate through the pain. I meditate, higher stakes, the devil's advocate. Since I was 8, classmates get blackmailed, freaking out the neighbors till they escalate. I feel like MJ in 98, hit 'em with my fadeaway. We don't wanna win, we want to dominate. Yeah. The higher the stakes, the better. Tar and feathers, tough as
เขินๆไงไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ยิ้มลองสตาร์ทให้ทุกคนดู ไหนๆมันต้องอย่างนี้สิ โคตรเท่เลย เฮ้ยโคตรแจ๋วเลย
ตลกไหม อะ เออ
รวมร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือเอาจักรยานเอาวิบากมานะคะนี่ประกอบรถเอาเครื่องรถวิบากอะเอามาใส่เลย
ใช่ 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 ถูก
ตอนนี้ได้กลายเป็นซากเรียบร้อยแล้วอ้าวหนึ่ง
เอาเครื่องกลับไปแล้ว จักรยานล้อยักษ์
จักรยานล้อยักษ์เหรอ
36 นิ้ว
โอ้โห
อยู่นี่
จักรยานล้อยักษ์
เออ
ล้อไม่มีแล้ว
ใช่
เหลือแต่โครงอันนี้เขาบอกว่าเป็นชิ้นโบแดงนะ
นี่ ถูกต้อง
อันนี้คือวิวดีมาก
ประมาณ500,000ไลค์อ่ะ
500,000ไลค์เลยเหรอ
ใช่ 500,000ไลค์อ่ะ
เฮ้ย นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดโบแดงของไอ้บรรเจิด 2566 กับจักรยานล้อโต มาดูพ่อ
เอางง
เอางง
เอางงเอา
เป็นไง
พ่องง
งงเลย
งงดิ
มอเตอร์ไซค์จะไม่กล้าเข้าใกล้พ่ออีกต่อไป
เอางงเลย
เป็นไงพ่อ
เอางงเลย
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
ได้ไม่หลง
ขี่ได้คันนี้ทำแบบจริงจัง
ไม่ได้ของเล่น
ก็รู้แล้วขี่แล้วจะปั่นยังไง
ไม่ต้องปั่น
EP นี้เรายังไม่ทำปั่นให้ดูเรายังไม่ใส่ระบบขับเคลื่อนให้ดู
เพราะว่ามันยาวนานมาก
มันยาวนาน
มาขมาหลุดสิวะ
โอ้โห
นี่
อ้าว
โคตรเท่
ไป
เฮ้ยอย่าเอียงดิอย่าเอียงดิคุณอย่าเอียงดิเอียงเอียง
พ่อขี่ปกติดิพ่อขี่ เฮ้ยเบรกเฮ้ยเฮ้ยเบรกเฮ้ยเบรกเบรกเฮ้ยเบรกเฮ้ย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 
เมื่อกี้ จักรยานล้อโตไปแล้ว
ถูก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ล้อเล็กไง
อันนี้เราทำเหรอ
อ้าวทำสิ
ใช่เหรอพ่อไม่ใช่เหรอ
เขาทำเนี่ยเขาเชื่อม
อ๋อแต่อันนี้ยังได้ใช้นะ
เออ
อันนี้คือแลมีประโยชน์ที่สุดอะที่เขาเห็นอะ
ใช่นี่
คันนี้ทนสุด
คันนี้ทนสุดละ
ใช้ได้จริง
อยู่ในคลิปไหนอยู่ในคลิปรถดิฟ
จักรยานอ๋อรถดิฟ
เป็นรถดิฟ
สามแล้วนะสามแล้วนะเอา
นี่ตั้งขามาอันหนึ่งใส่เบาะก็ได้
นี่นะคะทุกคน
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
แค่นี้อ่ะ
แล้วนั่งไง
เสร็จแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เจ็บตูดตายฮะ
กินตูดกินตูด
สำเร็จแต่ใช้งานไม่ได้จริงหรอก
มันมองคนผิดประเดี๋ยวจะดิฟให้ดู
โอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ยโอ้โหเป็นไงครับ
โอ้โห ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
เห็นไหม
เฮ้ยเป็นยังไง
บอกแล้วแล้วนี่ทดสอบก่อนเดี๋ยวมันจะมืด
อ่ะพ่อลองนั่งกันนี้อีกรอบไหม
โอเคตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่ไม่รอเลยนะ
โอ้โหโอ้โหตกข้างทางแล้วโอ้โหโอ้โหดูซอยยิกซอยยิกไปเลยครับโอ้
เป็นไงเป็นไง มอไซค์ออกมามอไซค์ออกมา
นี่ เป็นไงครับ
ล่าสุดเลยไหมที่เพิ่งลงไป
แล้วตัวไปไหนอะ
ตัวแยกล่างไปแล้ว
มันคือรถ
นี่คือรถถังขยะ
เอาออกมาเอาออกมา
รูปนี้
เท่าไหร่ละ4แล้วนะ4แล้วนะนี่คือซากนะคะทุกคน แล้วอันนั้นอะมันคือไอ้จักรยานอีจักรยาน
อันนี้จักรยานโค้งใน TikTok กว่า 15 ล้านวิว
ยกมาให้ดูสิ
ไอฉีกเย็บ5 เข็มร้องยังหมา
เฮ้ยระวังอันนี้คือซีรีส์จักรยานโค้งๆอ่ะจักรยานครึ่งวงกลมอ่ะ
โหหยิบไม่ออกมันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
และนี่
เดี๋ยวเอาคลิปใน TikTok มาให้ดู มาดูหน้าบ้านดีกว่ามาดูตัวทุกคนตามมาคันนี้ครับมา
เฮ้ยตรงนี้มีด้วยเหรอ
มี
อันนี้มีแต่จักรยานดีๆนี่
ซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย
แฮนไปไหนแล้วอ่ะ
นี่และนี่คือจักรยานซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายนี่เฟืองยังอยู่เลยเห็นไหม
บันไลหมดอ่ะหายหมดอ่ะของพ่อ
ซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายนวัตกรรมใหม่ของโลกใบนี้ได้บังเกิดขึ้นแล้วได้สมใจพวกท่านแล้วที่พวกท่านส่งคลิปมาให้พวกเราดูอยากให้ทำจักรยานไร้ย้อนและพี่ยิ้มก็ทำให้เรียบร้อยนี่ครับเลี้ยวซ้ายไปขวาเลี้ยวขวาไปซ้ายใครขี่ได้ก็ขี่กูว่ากูน่าจะขี่ไม่ได้นี่นะครับดูแต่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 
จึงจึงจึง
จึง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 
วะท่านพ่อมาแล้ว
ผู้ที่คอยสบประมาทพี่ยิ้มอยู่ตลอดเวลาการถมถุยทำให้เราได้พัฒนาแต่คนอย่างเขาถมถุยเขาก็ไม่เคยพัฒนา
เนี่ยพอเราทำ
ดูคุณบุญยางดูบรรเจิด
เป็นยังไงพ่อ
เราซื้อมา300
พ่ออยาก
ไหนลองขับดิ
พ่ออยากขี่
พร้อมไหม
เมื่อกี้ท่านซิกโทรมา
ท่านซิกโทรมา
บอกโปรเจกต์นี้ขอซื้อ 450,000
โอ้โหผมไม่ขาย
ผมขาย
ฮะ
ผมขายเลย
เดี๋ยวมาคุย
เดี๋ยวเราก็ให้เขา300พอ
ท่านมูฮัมหมัดให้มา4.3 ล้านนะ
ท่านซิกบอก 450,000
แต่มูฮัมหมัดให้มา3 ล้านนะ
3 ล้าน3 ล้านเหรอ
ไอ้สองตัวนี่ต้องไล่ออกนอกบ้าน300ไปขาย 450,000
นี่แค่จักรยานซ้ายขวานะเดี๋ยวเจอจักรยานปั่นถอยหลังปั่นเดินหน้า
แต่ของเนี่ยวัตถุเนี่ยของผมนี่ถ้าไม่มีวัตถุของผมอ่ะไอเดียคุณก็ไม่เกิด
ดูนี่
อ้าวพร้อมไหม
พร้อม
1 2 3ไปเอาหน้าปกไปเลยไปโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้แล้วหน้าปก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะเขียนว่าซาก
นี่ ทุกคนจำจักรยานคันนี้ได้ไหม
ยังมีอีกเหรอตรงเนี้ย
นี่
อันนี้คือจักรยานอะไรวะตัว
คันสีเหลือง
อ๋อที่ทำของพ่ออ่ะ
ใช่ ที่เป็นประกับตรงนี้
Meanwhile, in our universe.
คันนี้มันมี2 EP เป็นจักรยานแบตเตอรี่สว่าน1อันจักรยานอันนี้ รถเข็น มีกระบะปูนอยู่หน้า
เอากระบะปูนใส่
เห็นไหมอันนี้
เฮ้ยนี่เราจะมีอัพวิวของรถกระบะ
เฮ้ยได้
พ่ออยู่ไหน แม่งโคตรจะเดี่ยวแห้วเลย
เหมือนอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวก่อนดิ
เหมือน
จะให้เลี้ยวยังไงมันเลี้ยวไม่ได้ไหนไปตรงนี้
ไปนู้น เหมือนพ่อพาลูกพิการมาเก็บ ชีวิตเขาก็น่ารันทดน่าสงสารมากนอกจากจะอายุเยอะแล้วต้องดูแลลูกพิการอีกหนึ่งคน
ใช่
เอาเกินเอามาขาว เอาเรามาของพ่อ
น่าสงสารมาก
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
คันเนี้ยมันยังไม่พังเว้ยมันอยู่2 EP เลย
เราจะเอาให้พังไหมล่ะได้
เอามากองไว้ก่อนเอามากองไว้ก่อน
เชื่อไหมว่าคันนี้เป็นคันที่ถ่ายคลิปแล้วมันยังไม่ไปไหนมันยังแบบ
ถูกต้อง
ยังปกติ
ใช่และนี่คือสุสานจักรยานที่กูทำไว้มาดู
อันนี้อะไร
คันนี้คือคันเนี้ย
ไอ้คันนี้คืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นจักรยานที่ทะลุดาก อยู่ในช่องยิ้มน้อย
อันนี้ถ่ายที่ช่องยิ้มน้อยแกล้งจักรยานทะลุดาก
และคันนี้จักรยานอินเดีย
จักรยานอินเดีย
รับมีดไง
อ๋อจักรยานรับมีดเอาออกมาออกมา
จักรยานดึงดัง และคันนี้ครับ
ปั่นได้อยู่
จำได้เปล่า จำได้เปล่า
นี่คือความบรรลัยของ
เนี่ยไม่อยากจะบอกว่าในตู้ยามีเยอะเลยเนี่ย
นี่คือหัวดึงดังไง
อะไรอ่ะ
จักรยานหัวดึงดังไง
อ๋อที่ข้างหน้ามันยาว
อะไรเงี้ย
ดึงดังดึงดัง
ต้นปีอะเราทำโอ้ย
นี่นะคะตอนนี้ก็กองประมาณเท่านี้แล้วค่ะมีใครรับซื้อไหมคะ
โล12 บาท
1 คันต่อ1คลิปบางคันมีถึง2คลิป
ยังไง
นี่ไง
เสร็จหรือยังคะ
นี่ไง นี่ก็คือจักรยานกูยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยว่ะ
จักรยานรถบด
จักรยานล้อรถถัง200 ลิ งงนี่งงเป็นไก่ตาแตกเลยใครเอามาเข้ามาจากบางระจัน
ไป เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว เอาเลี้ยวดิ ทำไมเลี้ยวแล้วจะล้มอ่ะ แสดงว่ามันเหมาะกับทางตรงนะ
เลี้ยวนี่ไม่ยากบอกให้ เวลาเลี้ยวใช้เอว ดูนะ
เฮ้ย
มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจักรยานดึงดังเอวอ่อนดุกดิกดอกแดกดุกดิกเดาดุกดืยของเราจะวิ่งได้หรือไม่คลิปนี้จะหลอกเราหรือไม่มารอดูกันครับ
พี่ชาติอย่ารีรอปั่นเลย
อารมณ์เหมือนเวฟป้าว่ะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวจักรยานอะไรน่ะ
ไอ้บ่ได้เป็นหยังไอ้แก่งกระโดด
รถมารถ
มันแรงจูนให้เบาหน่อย เบาเครื่องนิดนึง
อ่ะตัวต้องเป็นคนเทแล้วเอามาไป
น้องล้ออยู่
มา
น้องล้อเร็ว น้องมันอยากเล่นบ้าง
เร็ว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 เออเออเออ ดึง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 เออ ไม่มีใครขับได้นอกจากตัวแล้วแหละเอาไปกูหน้าหน่อยเร็ว
คนเมาขี่จักรยาน เฮ้ยไปได้เว้ย เฮ้ย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
กลับมาอีกครั้งครับกับจักรยานรับมีดสไตล์อินเดีย ตอนนี้มีแต่หมวกรับมีดไม่จ้านายจ๋า
เฮ้ย
นายจ๋ารับมีดไม่จ้านายจ๋า
โคตรเท่อะแล้วเหรอ
ขอเข้าไปในบ้านได้ไหมจ้านายจ๋า
จะไปไหนก็ไปเลย
ไปทางนู้นเอ้ยนายไงนายไงคนนั้นเรียกจะให้รับมีดจ้านายจ๋านู้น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 
นั่งเก็บของมึงอยู่เลย
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยได้เรื่อง เป็นยังไงเอ้ย
เล็ก25ใหญ่20
ดูสิมัน
เอามาดูก่อนคมอ่ะ คมไหมพ่อเฮ้ยคมกิ๊บเลยไหม
นายจ๋าก็ไม่เชื่อบังเลยนี่เป็นไงเป็นไง จะทำให้ไฟแลบเลย
จริงเหรอ
จริงจริง
เฮ้ย ระวังนะ
ยิ้มมันจะตีหน้าแข้งพ่อ
พังแล้วจะนายจ๋า ชิบหายหมดแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้โหทำไมจะไปไม่ได้
โคตรเท่เลย
ยังไงมันก็ไม่ไป
พ่อเอาไงดี
ยังไงพูดแล้วไม่กลับคำ
โอ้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 
ไหนขับให้พ่อดูดิ
ดูพ่อดู ดู ดูดู
ไปได้ยังไงวะ
เดี๋ยวขับอันนี้ก่อนเดี๋ยวขับอันนี้ก่อน
อ้ายบ่อยากเสือสายตา
พอและตัว อ่ะทุกคนเรียกได้ว่านะคะซีรีส์จักรยานของเราเนี่ยมันเยอะจริงๆเยอะจนบางทีเราย้ายนู่นย้ายนี่ก็มีการขายไปแล้วอะไรอย่างนี้ด้วยเอาเป็นว่าใครคิดถึงคลิปจักรยานนะคะก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ search ไปที่โบโยชิแล้วก็คลิกว่าจักรยานก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ยิ้มไปหาก่อนว่ายังมีเศษจักรยานซีรีส์ไหนหลงเหลืออยู่อีกรอติดตามนะในคลิปนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่หน่องมาช่วยเอามันรวมตรงกลางเลยว่ะพี่หน่อง ยกมารวมตรงกลางนี้ พี่มายกตรงนั้นมาเดี๋ยวผมมายกหน้าบ้านมา
เอามากองนี้เลย
กองตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำลายไปกี่คันแล้ว
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
และนี่ก็คือซากอารยธรรมที่บรรเจิดได้รังสรรค์อย่าเรียกว่าซากเลยดีกว่ามันเรียกว่ากลั่นออกมาจากสมองนี่คือโปรเจกต์ภายใน1 ปีนี่แค่เศษส่วนของโปรเจกต์นะ
น่าจะได้
บางคันก็เป็น2 EP บางคันก็เอามาแปลงบางคันก็ถูกตัดไปทำใน EP ต่อไปอะไรเงี้ยมันก็เลยเหลือแบบนี้เดี๋ยวเรารอให้พ่อมาดีกว่าแล้วดูดิว่าพ่อจำได้ไหมว่าคันไหนทำอะไรไว้บ้างไอ้เดี๋ยวรอเลยครับนี่แต่เขาภูมิใจอะไรสุดรู้ไหม
อะไรเหรอ
ล้อโตมันเท่
ถามพี่น้องดีกว่าพี่น้องคิดว่า EP ไหนที่พี่น้องคิดว่ามันมีประโยชน์มากที่สุด
เป็นคำถามที่ยากยิ่งนะฮะ อาจจะเกิดดราม่าขึ้นได้นะฮะ
เอาแบบที่เราเห็นนะ
ให้พี่วิเคราะห์เลย
เห็นนะแล้วคิดว่ามันดีแล้วก็ มันมีประโยชน์นะ
มีเหรอ
มีล้อโตคันเดียวเลย ที่สามารถไปจอดที่ไร่แล้วก็เป็นพ็อปถ่ายรูปได้แค่นั้น
ที่สามารถดึงดูดคนได้
ใช่ใช่
พี่ชาติที่พี่วิเคราะห์เลยวิเคราะห์ในกองเนี่ยพี่ชาติว่าอะไรที่พี่ชาติชอบแล้วก็ชอบเพราะอะไรทำไม
ชอบยีราฟอ่ะใช่เพราะว่ายีราฟอะตอนที่ทำเสร็จมันมีกิจกรรมกับครอบครัวเยอะมากเล่นกันทั้งบ้านเลยพ่อเพ่อโยชิมิยูแม่เมอร์ ยีราฟอ่ะไม่น่าเล่นสุด
อ่ะเดี๋ยวรอคุณพ่อแล้วกันที่เหลือพี่ยิ้มอาจจะลืมบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปย้อนกลับไปดูแล้วกันพิมพ์ว่าจักรยานโบโยชิมีแน่นอนมีให้ทุกคนดูแน่นอนเดี๋ยวรอพ่อ
ใครจำได้ว่าขาดอันไหนไปลอง
คอมเมนต์หน่อยนะ ปีนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามพวกเรานะครับ <laughs> รอคุณพ่อไม่รู้จะกลับมากี่โมงเนี่ยเราจะให้เขาดูอารยธรรมตัวนี้ นี่คือ
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนเงินเป็นล้าน ถ้าไม่ได้พ่อเราไม่มีจักรยานในการ เราไม่มีจักรยานในการทดสอบทดลองอย่างเงี้ยนะนี่ ดูลูกเอาไปหมด จนนี่ต้องมานั่งตัดอาหารหมา ให้หมากินแล้ว และตอนนี้ ไม่ได้เลี้ยงแต่หมาเราเลี้ยงทั้งซอย รวยจัด
ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดี
นี่พ่อสิ้นปีแล้ว คลิปจักรยานเนี่ยมันเยอะแยะมากมายพ่อมาดูดิว่าพ่อจำได้ไหมยิ้มกล่องมาให้พ่อดู
เขาจะได้คิดค่าใช้จ่ายให้ถูกสิ้นปีแล้ว
ใช่
สระเองออีนอเงินมีอำนาจเหลือเกิน
ใช่
ตอนนี้ไอ้ชาติมันพูดไปสิริมงคล ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
สายตา เอาก็เนี่ยคือจักรยานที่ยิ้มทำทั้งปีไง อันนี้จริงๆไงใช่ไหมใช่ไหม จริงไหม
ขายไปแล้วด้วยนะ
มันมีขาย
มีบางอย่างที่พ่อขายไปแล้วด้วยใช่ไหม
เก็บบ้านอ่ะ
นี่คือแบบบางส่วนอย่างเงี้ยเนี่ยพ่อจำได้ไหมอันไหนที่พ่อจำได้แบบขึ้นตาขึ้นใจเลยว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
ของเจ็บใจสุด
อันที่พ่อเจ็บใจสุดแบบโมโหสุดเลยอ่ะ
จะกระทืบมันก็สงสารมันไอ้สัตว์
อันไหนพ่อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮาโลไปใส่เครื่องจักรยานเครื่องมอเตอร์ไซค์
เอาที่พ่อแบบโมโหสุดคือฮาโล
ฮาโล
ฮาโลแท้ฮาโลแท้
พ่อเนี่ยฮาโลนี่
แห้ง
เดี๋ยวประกอบคืน
เอาอย่างนี้อันนี้คืออันที่พ่อเจ็บใจมากที่สุดแล้วอัน
มันแพง
มันแพง
ใช่แต่มันไม่มีแล้วด้วยมั้งจักรยานฮาโลเนี่ย
ใช่
ไม่มี
มันก็ยังมีอยู่แต่มันขายแพงไงร้านมัน
2,000 3,000 บาท
แม่งหนักนะจริงๆแม่งหนักนะ
แล้วทำไมตัวไปเอาคันนี้มาไม่เอาคันอื่นมา
ทรงมันได้สุดแล้ว
อันนี้คิดบัญชีใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ใช่ ทนเลยนะ800 800 800
โคตรพ่อโคตรแม่ง
เดียว
ยิ้มไปตัดแล้ว
เพราะว่าพ่อจะเหมาสักเท่าไหร่เนี่ยซองเนี่ย
ปีใหม่ยิ้มจะทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญกับพ่อแม่ไม่สูญหายนะทำมากได้มากลูก
ทำบุญเขามีแต่ทำมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ใช่ทำมากได้มากน้อยได้น้อย เอาว่าค่าใช้จ่ายของนี้เดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังบ้าน มันเป็นเรื่องภายในครอบครัว
สัก6 หลัก
เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ขอบคุณ FC มาก
เดี๋ยวให้พ่อไปหาจักรยานมาให้เราอีก
มอบคลิปอย่างนี้อย่างนี้ให้กับพ่อ
นี่
อุ้ยอุ้ยถล่มหมดเลย ติดตามใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่บรรเจิดแน่นอนครับลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ นู้นไงคันนู้นก็เป็นจักรยานหูหม้อจำได้ป่ะ เอาหม้อแม่มา
ใช่ใช่
โอ